สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาไกด์วิธีการหา Medium Toy Large Toy แล้วก็ Small Toy แบบ ไวๆนะครับ ดีมากนะครับสำหรับ combo นี้นะ อย่างแรกที่ทุกคนต้องมีนะครับก็คือต้องมีทางด้านของนกเมเปิลอันนี้นะครับ ที่จริงก็มีแค่ตัวเดียวก็พอแล้วนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวดูหน่อยนะ นกเมเปิลนะแล้วก็ต้องมีไก่มังกรครับผม เดี๋ยวให้ดูก่อนนกเมเปิลก็คือนกตัวนี้ครับ ถามว่าหาจากไหนใช่ไหมครับ หาจากนี่เลยครับนี่ครับ เราต้องมาทำ quest เพื่อให้ได้กล่องตรงนี้นะ มันจะมีกล่องนี้เนาะ gem chest นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่าในกล่องเนี่ย มันจะมีอะไรบ้างนะครับ กล่องมันจะมีนี่ครับ นกเมเปิลเนี่ยอัตราการออกอยู่ที่ 14.5% นะครับ นี่เป็นอัตราการออกของนกนะ ก็เราก็ต้องเก็บกล่องนี้มาแล้วก็เปิดให้ได้นกนะ ซึ่งผมมองว่ามันก็ออกไม่ยากนะครับ นกเมเปิลได้ตัวเดียวก็พอแล้วนะครับ แล้วที่เหลือก็ใช้ หมึกแดงก็ได้นะ ผมว่าใช้หมึกแดงสำหรับผมก็ใช้หมึกแดงนะ เดี๋ยวผมให้ดู combo ผมนะ ผมทำยังไงนะครับ อย่างแรกเนาะ พอเราเปิดได้นกเมเปิลนี้เสร็จแล้ว เราก็ ทำ nightmare ทำให้มันถึง 10% ก็คือจบแล้วนะครับทำให้ถึง 10% นะ อย่างที่2ครับ เราต้องไปหาไก่มังกรนะครับ ไก่มังกรเนี่ยจะเป็นตัวของรอบ ไอ้พิกซี่นะครับ รอบของไอ้ เดี๋ยวให้ดูไข่ ไข่มันจะเป็นไข่นี้นะ ที่ไหนเอ่ย ถ้าใครไม่ทันน่าจะต้องซื้อเอาแล้วนะครับ เพราะว่า มันไม่มี ตัวที่แจกสถานะ silver ได้ดีเท่าไก่มังกรแล้วนะครับ มันต้องแจกสถานะ silver นะครับ แล้วเราถึงจะทำ combo ได้นะ เดี๋ยวผมหาก่อน spooky แล้ว egg มันอยู่ไหนเนี่ย หา egg มันไม่เจอ ผมมีอยู่100 กว่าอันนะครับ ตอนนั้นฟาร์มไว้ อยู่ไหนนะผม หาไม่เจอ อ๋อนี่ไง อยู่นี่ อยู่นี่ นี่ครับมันจะเป็นไข่ Enchant Egg นะครับผม Enchanted Egg อันนี้นะครับ ซึ่งไข่ไก่มังกรจะมีโอกาสออกอยู่ที่ 1% นะ ของไข่อันนี้นะครับ Enchant Egg นะ ก็ใครที่มีก็สามารถไปเปิดหาเพื่อหาไก่มังกรได้เลยนะครับ ไก่มังกรตัวนี้นะ เสร็จ เราก็สามารถใช้หมึกได้แล้วครับ เรามีแค่ตัวเดียวก็พอละ ผมใช้เป็น 3 4 5 หมึก 5 ตัวใช่ไหม หมึก 6 หรือ 5 นี่แหละ 6 แล้วกัน6 แล้วแหละ 6 แล้วก็พีช็อก 1 นะครับ แล้วก็ทางด้านของไอ้ไก่มังกร 1 นะ combo เนี่ยผมบอกเลยครับว่าแป๊บๆเนี่ยสวนเราจะติด silver ทั้งสวนเลยนะครับ แล้วเราก็พยายามปลูก ผมใช้เป็นสตรอเบอรี่นะครับ ปลูกให้ประมาณนี้ก็ได้ แบ่งโซนเป็น4โซนนะครับ ให้มันอยู่ตรงกลางๆนะ พอแบ่งเป็น4โซนเสร็จปั๊บ นี่ครับ พอเราทำเสร็จใช่ไหมเราก็สลับปุ๊บเป็นอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นมด ครับผมเนี่ย แล้วผมก็จะใช้หมึกแดงในการก๊อป passive มดนะ แพสเซโกแล้วก็หมึกแดง3ตัวนะครับรวมกันเนี่ย เฉลี่ยตัวละ20ก็ประมาณ 100% นะครับในการ duplicate ของนะครับ เพราะงั้นเราก็จะแบ่งโซนนะผมจะเก็บแบบนี้นะครับนี่ ใช้มดนะใครที่ไม่มีมดก็อาจจะต้องเก็บแบบปกติเลยนะทุกคนแต่ว่ามันก็จะช้านะแต่เนี่ยดูมดดิครับเนี่ยมดเนี่ยเห็นดุบตรงนี้ผมไหม มันขึ้น ไวมากนะ แต่คือถ้าเราเก็บปกติตอนนี้ยังได้แค่แบบ100อยู่เลยนะครับแต่ถ้าเราใช้มดเนี่ยตอนนี้เราเก็บได้เต็มแล้วเห็นไหม124เราเก็บเต็มกระเป๋าละเสร็จปั๊บเราก็สลับส่วนที่มีนกครับ นกเมเปิลนะ นี่ปึ๊บ เราก็ใช้หมึกก๊อปเอาครับใช้ตัวเดียวก็พอนะเนี่ย ผมใช้เนี่ยตัวเดียว เพิ่ม 10% ผมก็จบแล้วก็ที่เหลือก็ใช้หมึกแดงก๊อปนะครับเนี่ยผมใช้หมึกแดง3ตัวก๊อปนะ แล้วก็ไปขายครับ ปึ๊บ ขายออกปั๊บ นี่แล้วก็นี่ครับได้ของขึ้นมาเต็มเลยนะครับได้ Reclaimer Godly Master Sprinkler Medium Treat Medium Toy อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งของที่แรงที่สุดเนี่ยมันจะเป็นทางด้านของLarge Toy นะครับของที่แรงที่สุดนะ ปึ๊บ เสร็จแล้วใช่ไหมพอเรากระจายอ่ะเราไม่ต้องไปกระจายอีกรอบแล้วเราแบ่งโซนเก็บนะรอบหนึ่งที่ผมจะเก็บเนี่ยผมจะเก็บได้8รอบเลยนะครับ สำหรับที่ผมใช้อันนี้นะ นี่ใช้แล้วก็ใช้ มด พยายามทำมดให้ได้ถึงสัก 100% เนี่ยเห็นไหม แต่ของผมอ่ะมันใช้อย่างเงี้ยมันเกือบถึง100อยู่แล้วอะครับมัน90กว่าอย่างเงี้ยครับ จริงถ้าใส่ไอ้ หมึกแดงไปอีกสักตัวก็100แล้วนะครับเนี่ย เห็นไหม ทุกคนดูดิเห็นไหมเก็บ122ดู122อ่ะทุกคนดูดิ เห็นไหมมัน100อ่ะมันแทบ100อ่ะนะครับ ใส่5ตัวนะครับจบ แล้วก็ปึ๊บ นี่ เราก็จะได้มีเดียมทอยมาอีกแล้วเห็นไหม สมอลทอยอย่างนี้นะครับ เราก็จะไม่ขาดแคลนอีกต่อไปนะครับสำหรับใครที่แบบเอ้ยขาดแคลนอย่างเงี้ย หรือเราก็เก็บต่อ พยายามแบ่งโซนเก็บนะครับมันจะได้แบบ คุ้มๆนะเราก็จะได้ไม่พลาดไปเก็บไปต้นสตรอเบอรี่ที่ไม่ติด silver ด้วยนะทุกคน เราจะได้ไม่พลาดไปเก็บ แต่เอาจริงๆที่จริงผมแบ่งโซนเพราะว่าผมกลัวว่าผมจะไปเก็บสตรอเบอรี่ปกตินะ เราก็แปลงอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเราก็ขายต่อ ปึ๊บวนลูปอย่างเงี้ยครับ ปึ๊บ เห็นไหมเราก็จะได้นี่ได้ large Toy มาแล้ว1อันนะครับนี่ ปึ๊บ ผมว่าวิธีนี้น่าจะดีจะอาจจะไม่ที่สุดถ้าดีที่สุดเนี่ยอาจจะต้องใช้ ลิง ลิงที่อยู่อันนั้นด้วยเพราะว่าเวลาขายแล้วมันจะมีสิทธิ์ได้ของที่ขายคืนนะมันก็จะได้ ไวขึ้นนะครับ ถ้าสลับไปมาแบบเต็มๆต้องใช้ลิงขาวด้วยนะ นี่ก็เต็มละเนี่ยเก็บแป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะครับ แล้วก็มาขายต่อ ปึ๊บ มันก็จะไวมากนะทุกคนดูเห็นปะ แล้วก็สลับไปต่อนี่ได้ large Toy มาอีกหนึ่งอันนี้ดวงดีแฮะ ได้ large Toy อันนี้คือผมเอาจริงๆ medium Toy ผมไม่ค่อยอยากได้ขนาดนั้นนะสำหรับผมอะคือผมอยากได้ large Toy มากๆผมอยากได้ large Toy แบบเยอะๆอะแบบว่า เป็นพันเลยอะตรงๆอะ เรียบร้อยแล้วก็ไปปุ๊บ สลับปุ๊บ ปุ๊บ นี่เห็นไหมหมึกมันก็จะก๊อปไอ้นกไอ้ นี่ครับนี่ได้ large Toy อีกหนึ่งแล้วสวย นี่ครับเนี่ยมันจะก๊อปไอ้นกนี่ แล้วก็สลับ ปุ๊บแต่มันตันที่ 30% นะทุกคนทุกคนไม่ต้องไปทำให้มันเยอะนี่เราก็เก็บต่อครับ เนี่ยสลับอยู่แค่2ส่วนนี้แหละครับ แต่ผมจะให้ดูว่าถ้าผมเก็บหมดแล้วผมจะได้ พวก medium Toy หรือว่า large Toy มาประมาณกี่อันนะ ตอนเมื่อกี้ตอนก่อนที่ผมเริ่มเก็บผมมีmedium Toy ประมาณ70นะเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าผมเก็บเสร็จแล้วผมจะมีเท่าไหร่นะครับ ปุ๊บแล้วก็สลับปุ๊บ แล้วก็กด sell ออกปุ๊บ แล้วก็สลับกลับปุ๊บ เนี่ยมันได้ทั้ง lollipop ด้วยนะ ผมมองว่าเนี่ยคือถ้าใครว่างๆนี่คือก็ฟาร์มได้ดีมากนะผมบอกเลย ว่างๆก็มาฟาร์มได้อะคือดีอะ ฟาร์มได้ไม่จำกัดอยู่ที่ตัวเรา เสร็จแล้วเต็มแล้วก็ไปขาย สลับปุ๊บ ปุ๊บแล้วก็ขายปุ๊บ เรียบร้อย เนี่ย large Toy มันออกยากมากนะเอาจริงๆเมื่อกี้คือดวงดีนะปกติผมแบบเวลาผมวนอันเนี้ยผมแทบไม่ค่อยได้ large Toy เลยนะทุกคน มันได้ทั้ง toy ได้ทั้ง treat นะ โคตรดีแล้วก็เก็บ ยาวๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็กลับสวนปึ๊บปึ๊บ เนี่ยมันได้ทั้ง <laughs> แกนด้วยนะ ได้เยอะมากนะทุกคนไอ้นกเนี่ย ให้ของโคตรเยอะ เดี๋ยวผมให้ดูเรียงตัวเนาะเดี๋ยวผมทำอันนี้เสร็จเดี๋ยวผมให้ดูแบบ เรียงตัวเลยว่าผมทำน้ำหนักเท่าไหร่นะเผื่อใครจะไปทำตามนะ ปึ๊บปึ๊บ พยายามแบ่งโซนนี่ได้อีกหนึ่งอันแล้วแบ่งโซนแล้วก็ค่อยๆเก็บอันนี้ผมเหลือโซนสุดท้ายแล้วโซนนี้ เห็นไหมตอนนี้ silver ก็จะเหลือน้อยแล้ว แล้วก็เก็บ โซนสุดท้าย นี่ โอเคแล้วก็เต็ม แล้วก็สลับแล้วก็ไปขาย ปึ๊บ นี่ เราจะได้ของแน่นๆนี้เลยนะครับ Harvest Tool นี่ได้โคตรเยอะนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าล่างท่อผมมี41นะเมื่อกี้มี37มั้ง Medium Toy เมื่อกี้มี70อันนี้ขึ้นมา140กว่านะทุกคนลองคิดสภาพถ้าสมมติว่าเรา ทำมันทั้งวันนะทุกคนวันหนึ่งอ่ะผมมองว่า Medium Toy นี่ขึ้นเป็นพันได้เลยนะพันกว่าอย่างเงี้ย แล้วก็พวกอันเนี้ย Large Toy นี่อาจจะขึ้นไปเป็นร้อยนะ ส่วน อันนี้ผมให้ดูก่อนเนาะหมึกผมใช้หมึก60โลนะหมึกแดงนะที่จริงใช้แค่2ตัวก็พอแล้วแล้วก็ใช้นกเมเปิลนะที่จริงถ้าใครมีลิงขาวด้วยก็จะดีนะแต่ว่า ถ้าใช้ลิงขาวเนี่ยเราต้องไม่ใช้ไอ้ หมึกอันนี้นะเพราะว่าหมึกมันจะไปก๊อปไอ้ ลิงขาวมีโอกาสไปก๊อปลิงขาวด้วยนะถ้าเราจะใช้นะครับ เห็นไหมมันจะมีโอกาสไปก๊อปลิงขาวด้วยงั้นเราก็ต้องก๊อปไอ้อันเนี้ยเป็นหลักนะครับเพราะงั้นเราก็ต้องใส่แค่ หมึกแดงกับไอ้นกเมเปิลนะครับเสร็จอันที่2เนาะ ผมก็จะใช้เป็นมด ทรงงานนะครับไอ้มดงานเนี่ย ผมจะใช้เหมือนเดิมครับไอ้หมึก60โลเนาะแล้วก็ใช้ทางด้านของมด82โลแล้วก็ใช้เป็นทางด้านของสเตโก60โลนะครับ2ตัวก๊อปตัวไหนก็ได้นะครับ ต่อไป ก็จะเป็น ที่ผมใช้กระจายสถานะเนาะก็จะใช้ไก่มังกรที่ไม่มีน้ำหนักอะไรเลยไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่างขี้เกียจนะครับแล้วก็จะใช้เป็นทางด้านของ พี่ช็อกนะครับ แล้วก็ใช้ที่เหลือก็จะเป็น หมึก60โลนะ แล้วเราก็จะเป็นหมึก60โลครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของ หมึก นี้ด้วยแล้วก็หมึก15วิด้วยนะครับเนี่ยเราก็จะกระจายสถานะอย่างนี้เลยนะครับ นี่ แป๊บๆมันก็จะติดเต็มสวนเลยนะครับ เราปล่อยไว้แค่ประมาณนาที2นาทีมันก็จะเต็มสวนแล้วนะครับ แล้วก็ไปวนแบบที่ผมทำเมื่อตะกี้เลยนะครับ เนาะถ้าใครที่มีเทคนิคอะไรดีๆกว่านี้ก็ลองแนะนำมาได้นะครับ ส่วนผมก็ใช้เทคนิคประมาณนี้นะครับใครที่ ชื่นชอบก็ฝากคนละไลค์หน่อยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปแล้วครับ สวัสดีครับ